สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to my channel Expert Crew by พี่ก้อยนะคะ วันนี้พามาบุกห้องพี่ก้อยที่ดูไบเป็น Room Tour ห้องที่ดูไบกันค่ะ สายการบินพี่ก้อยเนาะจะต้องหาที่พักเองนะคะ แล้วก็มีเด็กๆถามมาหลายคนแล้วล่ะว่าหาที่พักยังไงราคาเท่าไหร่เริ่มยังไงนะคะ สายการบินก็จะมีการให้สิ่งที่เรียกว่า housing allowance นะคะ ซึ่งก็จะเป็นเงินก้อนหนึ่งที่เราจะต้อง manage แล้วก็จัดการหาที่พักเอง register ต่างๆ เองค่าน้ำค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ตนะคะสำหรับวันนี้จะมาพูดถึงห้องก่อนละกันเนอะพี่ก็อยู่เป็นห้องสตูดิโอนะคะก็คิดว่ายอมจ่ายแพงหน่อยแต่ว่ามีความสะดวกสบายมี community ที่ดี ไม่เกิน 20 นาทีขับรถถึงที่ทำงานนะคะ เราจะจ่ายเป็นปีนะคะ ที่ดูไบจะจ่ายห้องเนี้ย ถ้าเกิดว่าเข้ามาใหม่เลยนะ ปีละประมาณ 330,000 บาทค่ะ ซึ่งก็พี่ก้อยคูณเป็นเลขกลมๆแล้วกันเนาะสำหรับเพื่อนหรือว่าเพื่อนคนอื่นๆของพี่ก้อยนะคะ ที่อาจจะเลี้ยงแมวหรือว่าต้องการห้องใหญ่หน่อย มีครอบครัว มีแฟน มีเพื่อนๆ มีครอบครัวมาพักจากต่างประเทศเนาะมาที่ดูไบบ่อยนะคะเขาอาจจะอยู่เป็น 1 ห้องนอน 2 ห้องนอน หรือว่าบางคนก็อาจจะอยู่เป็นวิลล่าก็ได้นะคะสำหรับราคาใน area นี้เนาะประมาณ 420,000 ถึง 450,000สำหรับ 1 ห้องนอนนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น 2 ห้องนอนเนี่ยก็ 500,000 ขึ้นไปต่อปีค่ะสำหรับพี่ก้อยพี่ก้อยก็เลือกที่จะอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็ปกติก็จะเป็นคนที่บินกลับบ้านหรือว่าบินไปเที่ยวในประเทศอื่น แล้วก็เรามีบินไปเลโอเวอร์บ้างไปพักที่โรงแรมอื่นบ้างเราก็คิดว่าเออเราอยู่ห้องประมาณนี้คือโอเคแล้ว แล้วก็เรามีตังเก็บในส่วนที่สายการบินอะให้มา แล้วเราก็จ่ายถูกกว่าสายการบินจะให้ปีละประมาณ 350,000นะคะ กลมๆแล้วกันเนาะที่ดูไบเนี่ยจะจ่ายเป็นเช็คนะคะ เพราะฉะนั้นในปีหนึ่ง standard เนาะก็จะแบ่งเป็น 4 เช็ค สมมติว่า 40,000 ก็เป็น 4 เช็คต่อปี เราก็เขียนเช็คแล้วก็ส่งให้เขานะคะ ส่วนพี่ก้อยเนี่ยพี่ก้อยขอเขาลดราคาลงไปอีกนะคะ พี่ก้อยก็จ่ายเป็นเงินสดก้อนเดียวนะคะ ก็เราก็สามารถ negotiate กับ landlord หรือว่าเป็นเอเจนซี่ที่ดูแลที่ห้องนี้ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปทำ room tour กันเลยแล้วกันเนอะจริงๆแล้วห้องไม่มีอะไรมากเลย สามารถมองทะลุปรุโปร่งไปได้หมดเลยนะคะ ก็ไปกันเลยค่ะ เนาะก็ไมโครเวฟตู้เย็นนะคะ เครื่องซักผ้าแล้วก็เป็นส่วนของ sink แล้วก็มีส่วนของทำอาหารนิดหน่อยนะคะ พี่ก้อยก็ เลือกเป็น cooker เนาะเพราะว่าไม่ได้ทำอาหารบ่อยนะคะ เพราะว่าห้องมันเป็นสตูดิโอด้วยแหละ ก็เดี๋ยวจะมีกลิ่นเยอะนะคะ แล้วก็เป็นส่วนของ shower นะคะตรงนี้เดี๋ยวมีหน้าตัวเองนิดนึงแล้วกัน แล้วก็อันนี้เป็นของส่วนของ sink นะคะ ก็เข้ามาด้านซ้ายมือเป็น shower room ค่ะ ตรงไปเท่านี้เลย นี่คือห้องเลยขอบอกทุกคน ถ้าเกิดว่าพี่ก้อยมีคลาสสอนเนี่ย ก็ตรงนี้เลยเนาะ อันนี้เป็นโซนที่ชอบไม่รู้สิ เป็นโซนที่แบบว่าสามารถ create creativity ต่างๆได้เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นโซนแต่งหน้า ง่ายๆ simple simple แล้วก็อันนั้นก็จะเป็นตู้ใส่ยาใส่รองเท้าเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เตียงนอน แล้วก็อันนี้ก็คือที่ที่นั่งอัดเมื่อกี้นะคะ พี่ก้อยก็จะชอบมานั่งเขียนอะไรแล้วก็อ่านหนังสืออะไรแถวๆนี้ แล้วก็ถ้าตอนกลางคืนพี่ก้อยก็จะชอบเปิดแบบว่า romantic light แบบนี้ เป็นยังไงบ้าง ห้องพี่ก้อยก็ประมาณนี้เลยนะคะ เป็นห้องจิ๋วนะคะสำหรับห้องนี้นะคะ เป็นห้องที่พี่ก้อยชอบมากนะคะ จะบอกว่าที่ตึกเนี้ยค่าไฟฟรีด้วยนะทุกคน คือเรียกได้ว่าพี่ก้อยเปิดแอร์ค่อนข้างจะตลอดเวลานะคะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยดีนะทุกคนมันทำให้ผิวแห้งค่ะ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เลย แล้วก็คลิปหน้าพี่ก้อยจะมาบอกเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์นะคะ ซื้อที่ไหนดี แล้วก็เฟอร์นิเจอร์แต่ละชิ้นเนี่ยรวมทั้งห้องเนี่ยราคาเท่าไหร่ ซึ่งก็ค่อนข้างแรงอยู่นะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครที่จะมาอยู่ดูไบไม่ว่าจะมาเรียนต่อศึกษาต่อนะคะ หรือว่ามาทำงานที่นี่แต่ว่าบริษัทให้เป็น housing allowance นะคะ ไม่ได้มี accommodation ให้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียสำหรับทุกคนนะ แต่จะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้อยู่ดูไบนะ และห้องประมาณนี้หรือห้องใหญ่กว่านี้ถูกกว่านี้อีก เช่น อาจจะออกไปอยู่ที่รัสเซลไคมาหรือว่าที่อัชมานะคะ อาจจะขับรถไกลหน่อย แต่ว่าห้องกว้างกว่า วิวธรรมชาติกว่า แล้วก็ราคาถูกกว่าค่ะ ก็เอาไปชั่งน้ำหนักกันนะคะ ว่าอยากที่จะอยู่แบบไหนนะคะ หรือว่าถ้าเราแบบอยากที่จะแชร์กับเพื่อน พี่ก็ว่าก็เป็นไอเดียที่ดีนะ เพราะว่าแน่นอนว่าราคาถูกกว่า แล้วก็ค่าอินเทอร์เน็ตค่าน้ำค่าไฟเนี่ยก็หารกับเพื่อนเนาะคนละครึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ ที่ติดตาม Expert Crew แบบพี่ก้อยนะคะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดหัวใจ แล้วก็ฝากติดตามกด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆสาระบันเทิงกับพี่ก้อย Expert Crew แบบพี่ก้อยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย